จบไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาอยู่ในส่วนของตัว Essence แล้วกันนะครับ ในตัว Essence นะครับ บางคนก็จะเรียกว่าตัว Night นะครับ ก็คือมันเป็นครีมนะครับ มันเป็นครีมนะครับที่ช่วย แต่ผมไม่แน่ใจว่าในรูปแบบตรงนี้นะครับ มันเหมือนเป็นขวดน้ำเลยนะ <laughs> นะครับ เอาเป็นว่าเป็น Essence ละกัน เพราะว่า Essence บางยี่ห้อนะครับเขาก็ทำมาในรูปของน้ำไม่ใช่ครีมนะครับ แต่บางคนเขาเรียกว่า Day กับ Night นะครับ Day กับ Night Day ก็คือเซรั่ม Night คือตอนกลางคืนนะครับ ผมขออนุญาตเรียกเป็นตัว Essence ละกันนะครับ เพราะดูจากสภาพขวดแล้วไม่น่าจะเป็นตัวครีมแน่ๆ น่าจะเป็นน้ำเช่นกันนะครับ อ่า นะครับ มาดูในเรื่องของสรรพคุณนะครับ ในตัวของ Essence นะครับ เป็นตัวบำรุงแล้วกันเนาะ เป็นตัวบำรุง ตัวบำรุงตัวนี้นะครับ ก็หลักการเดียวกันครับ เขาจะเน้นในเรื่องของวิตามินที่หลากหลายเลยนะครับ ใส่เข้ามานะครับ มีกรดเฟอรูลิกนะฮะ เหมือนเดิมใช่ไหมครับ มีว่านหางจระเข้ มีวิตามินซี วิตามินอีนะครับ ก็ช่วยดูแลผิว ผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวนะครับ แล้วก็นะครับ จะมีในเรื่องของโซเดียมไฮยาลูรอเนตนะครับ แปด ชนิดด้วยกันที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นที่เน้นลึกขึ้นนะครับ จะสังเกตนะครับว่าเซรั่มนะครับ ก็คือพื้นๆเลยนะครับ แต่พอมาเป็น Essence เนี่ยนะครับ ก็เน้นบำรุงในชั้นลึกของผิวนะครับ ทำให้ผิวเนียนนุ่มแล้วก็เปล่งปลั่งมากขึ้นนะครับ ในส่วนผสมเราเจาะลึกเข้ามานิดนึงนะครับ โอเคนะครับ สารสกัดจากรำข้าวผมไม่พูดแล้วนะครับ เพราะทุกคนฟังไปแล้วนะครับ เหมือนกันนะครับ ใส่เหมือนกัน แต่ว่าในส่วนว่าใส่มากเท่าไหร่เนี่ยผมไม่แน่ใจนะ เพราะผมไม่เห็นขวด ต้องต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาเลยนะครับ ในเรื่องของว่านหางจระเข้นะครับ ว่านหางจระเข้นะครับ ก็มีสรรพคุณในเรื่องของการดูแลผิวหน้าผิวกายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ ทางบริษัทเองก็เอาส่วนผสมตรงนี้นะครับ ใส่เข้ามาเพื่อทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นผุดผ่องเนียนเรียบนะครับ แล้วก็ไม่แห้งกร้านนะครับ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยว่านหางจระเข้สรรพคุณของเขาคือเขาจะลดรอยแผลเป็น แล้วก็พวกจุดด่างดำ เพราะฉะนั้นคนที่มีฝ้ามีกระอย่างที่เห็นนะครับว่าก็สามารถช่วยได้นะครับ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยดูสม่ำเสมอขึ้นนะครับ แล้วในในในว่านหางจระเข้เองเนี่ยเขาก็จะมีวิตามิน A บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็ บี หก แล้วก็ E ด้วยนะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลผิวตรงนี้นะครับ อ่านะครับ มีวิตามินซีด้วยเห็นไหมวิตามินซีใส่เข้ามาอีกในส่วนของ Essence ด้วยนะครับ วิตามินซีนะครับเราคุยไปแล้วขออนุญาตผ่านเลยนะครับ อันนี้นะครับการทดลองก็เหมือนกันนะครับ ในส่วนของความขาวนะแล้วเวลาใช้ของตัวของ Essence นะครับ ในตัวของ Essence นะครับ ก็ผลเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ต่อมาเลยคือในส่วนของในเรื่องของตัววิตามิน E นะฮะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษไม่ต้องไปสนใจ จริงๆแล้วมันเป็นชื่อเรียกของวิตามิน E วิตามิน E เนี่ยนะครับจุดเด่นของเขาเลยก็คือเป็นตัวที่ต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า antioxidant นะครับความสามารถของวิตามิน E เนี่ยนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันนะครับมลพิษต่างๆนะครับอย่างยกตัวอย่างเราออกไปข้างนอกเนี่ยเราเจอมลพิษนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับหรือแม้กระทั่งร่างกายเราเองเนี่ยเวลาเราทานอาหารแล้วกระบวนการเผาผลาญเราเนี่ยนะครับเผาผลาญไม่ไม่ไม่ดีฮะง่ายๆเหมือนเครื่องยนต์อ่ะนึกถึงภาพว่าเวลาเครื่องยนต์แล้วเผาผลาญไม่ดีมันจะมีของเสียออกมาถูกไหมครับร่างกายเราก็มีของเสียเข้ามานะครับเราเองนะครับเวลาเราใช้เครื่องสำอางต่างๆเฉพาะผู้หญิงเนี่ยนะครับหรือฝุ่นละอองต่างๆเนี่ยอันนี้คืออ่าเป็นของเสียหมดเลยนะครับซึ่ง เขาเรียกมลภาวะจากข้างนอกนะครับเวลาเข้าสู่ร่างกายเนี่ยนะครับก็จะมีผลทำให้เซลล์ต่างๆของร่างกายเราทำงานผิดปกติได้นะครับแล้วก็เป็นสาเหตุให้เกิดริ้วรอยแล้วเราก็นะครับอาจจะดูแลแก่ก่อนวัยประมาณนี้นะครับวิตามิน A ก็จะไปช่วยในการยับยั้งในการยับยั้งนะครับแล้วก็ดูแลผิวนะครับตัววิตามิน E ตัววิตามิน C เนี่ยมันทำงานคู่กันนะครับถ้าถ้าเจาะลึกนิดนึงก็คือวิตามิน E เนี่ยเขาเป็นตัวให้ประจุให้ประจุคือเวลาเวลามีพวกอนุมูลอิสระเข้ามาปุ๊บเนี่ยอนุมูลอิสระผมถือว่าสมมุติเราเป็นประจุลบละกันเป็นตัวที่มาทำลายเซลล์เราทำให้เซลล์เราทำงานผิดปกติพอเรามีวิตามิน E เข้าไปปุ๊บ E ก็ไปทำให้ไอ้ประจุลบเนี่ยมันไม่เป็นลบนะฮะมันเป็นกลางนะครับคำว่าประจุนี่คืออะไรครับประจุก็คือว่าถ้ากรณีที่ มีอนุมูลอิสระเข้ามาสมมติเป็นลบนะมันก็จะวิ่งนะครับไปไปเหมือนเหมือนคนเหมือนคนไม่มีตังค์อ่ะนะครับขาดเงินแล้วก็จะไปวิ่งมาเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยเสถียรหรือเป็นกลางมันก็จะไป ไปตรงนั้นตรงนี้ชนตรงนั้นตรงนี้ทำให้เซลล์ข้างๆเราเนี่ยนะเซลล์ข้างๆที่ที่อยู่เนี่ยครับทำงานผิดปกติแล้วก็ส่งผลไปถึงการเป็นมะเร็งเป็นเซลล์เนื้อร้ายแล้วก็อะไรต่างๆมากมายเลยอันนี้ผมพูดรวมๆทั้งร่างกายเลยนะแต่ว่าในส่วนของวิตามิน A เองเนี่ยนะครับก็ทำงานเช่นกันก็คือว่าเมื่อ E นะครับไปไปทำให้นะครับตัว อนุมูลอิสระต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายแล้วทำให้แทนที่เขาจะไปทำลายผิว E ก็ไปทำให้ไอตัวอนุมูลอิสระเนี่ยนะครับมันหยุดนิ่งนะครับเป็นกลางไม่ทำลายผิวอันนี้เอาอธิบายง่ายๆนะนะครับถ้าเขียนเป็นโครงสร้างมันจะดูยากแล้วก็จะเข้าใจยากสรุปง่ายๆคือว่าทั้ง C และ E แล้วก็ส่วนผสมต่างๆที่ใส่เข้ามาเนี่ยนะครับเขาเน้นทำให้นะครับในส่วนของเซลล์ผิวของเราเนี่ยไม่ถูกทำลายหรือถูกทำลายก็ถูกทำลายน้อยจากการที่นะครับมีตัวนี้นะครับไปช่วยทำให้อนุมูลอิสระต่างๆหรือว่าตัวที่มาทำลายผิวเนี่ยนะครับไม่ไม่ไปทำลายผิวแล้วก็อยู่เป็นกลางแล้วก็ช่วยในเรื่องของกระจายเซลล์นะครับกระจายโทษทีกระจายในเรื่องของเม็ดสีผิวทำให้มันจางลงนะครับลดต่างๆนะครับลดเลือนริ้วรอยแล้วก็คงความชุ่มชื้นในชั้นลึกนะครับถ้าเป็นในส่วนของตัว Essence ตัวนี้นะครับและที่สำคัญนะครับมันจะมีโปรตีนนะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับ จี เอ จี เอส เนี่ยนะครับเป็นส่วนประกอบของโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตนะครับตัวนี้เป็นตัวที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับแล้วเขาเองเนี่ยนะครับเป็นส่วนประกอบหลักเลยในเนื้อเยื่อเกี่ยวพันอย่างที่บอกเนื้อเยื่อเกี่ยวพันก็ คือคอลลาเจนอิลาสตินนี่แหละครับเป็นโครงสร้างหลักของผิวนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากรณีที่ตัวนี้นะครับ มันขาดไปนะครับโครงสร้างของผิวเนี่ยจะจับน้ำไม่ค่อยได้นะครับเขาจะมีคุณสมบัติในการจับน้ำนะครับเก็บเก็บกักน้ำนะครับทำให้ผิวนะครับมีความชุ่มชื้นเพราะฉะนั้นบางคนที่ผิวแห้งกร้านนะครับแล้วก็ไม่ชุ่มชื้นเนี่ยนะครับก็ขาดไอตัวโปรตีนที่เป็นส่วนประกอบตัวนี้นะครับไอตัว จี เอ จี เอส เนี่ยนะครับตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเขาจะลดการสูญเสียน้ำของชั้นชั้นนี้เขาเรียกชั้นเซลล์ผิวนะเป็นชั้นเซลล์ผิวนะครับไม่ต้องลงรายละเอียดละกันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับเราเคยเคยเห็นตัวเซรั่มหรือครีมตามท้องตลาดเนี่ยบางคนทาแล้วตาบวมไหมนะครับก็คือว่ามันมันมีคุณสมบัติในการต้านการบวมน้ำด้วยนะครับตัวนี้มันต้านการบวมน้ำนะครับที่จะทำให้นะครับเวลาเราใช้แล้วเนี่ยมันเป็นธรรมชาตินะครับอันนี้ผมผมอธิบายจากข้อมูลนะผมยังไม่ได้ลองใช้จริงๆนะผมอธิบายจากข้อมูลที่เขามีส่งมาให้เพราะเพราะถ้าเกิดมีส่วนผสมแบบนี้นะครับเราก็เชื่อมั่นว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันมันต้านการบวมน้ำได้แล้วก็ลดการนะครับในเรื่องของอนุมูลอิสระทำให้ผิวกระชับไม่หย่อนคล้อยแล้วก็คงความชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แก่เร็วเอางี้ดีกว่านะริ้วรอยจะเกิดช้าอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่เขามีการทดลองนะครับกับหนูนะฮะเขาทดลองใบหูหนูนะครับใบหูของหนูนะของหนูนะครับของหนูนะครับโดยนะครับใช้ตัวยาตัวนี้นะครับโคติซอนนะครับใช้ยาตัวนี้นะครับเพื่อจะดูนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไหมในชั้นผิวหนังเรียกชั้น dermis นะฮะชั้นผิวหนังชั้นหนึ่งนะครับแล้วในรูปที่สองเนี่ยนะครับก็ทดลองกับหูหนูเช่นกันนะครับแต่ใช้ไอตัวเมื่อกี้เนี่ยนะครับตัวเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่มีส่วนผสมนะครับในเวลาเจ็ดวันนะครับจะเห็นนะครับว่าผิวนะครับในรูปที่สองนะครับจะเห็นชัดมากว่ามันเพิ่มความชุ่มชื้นก็คือมีปริมาณน้ำนะครับอันนี้เป็นตัวที่ทดสอบในทางแลบว่ามันมีตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับตัวนี้นะครับ จี เอ จี เอส เนี่ยครับที่ทำให้นะครับผิวหูของหนูนะครับชุ่มชื้นนะครับนั่นหมายถึงว่าหนูยังมีผลเลยนะครับเขาก็เปรียบเทียบว่าถ้าคนจะประมาณไหนนะฮะประมาณนี้นะครับต่อมานะครับในส่วนของ growth factor นะครับ ชื่อไม่ต้องไปสนใจมันนะเอาอย่างนี้นะครับ growth factor ตัวนี้นะครับมันจะเป็นมันจะเป็นตัวที่กระตุ้นคอลลาเจนอีลาสตินนะครับเป็นตัวกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็โทษนะกระตุ้นคอลลาเจนนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของ การเจริญเติบโตคล้ายๆเหมือนกับว่าในวงการแพทย์เนี่ยนะครับเขาใช้ไอ้ตัวนี้นะครับมาช่วยในเรื่องการปลูกถ่ายเนื้อเยื่อการสมาน เซลล์แผลนะครับที่ทำให้แผลไฟไหม้หรือแผลที่มีลักษณะแบบเหมือนเสียหายฉีกขาดเยอะเนี่ยนะครับเขาจะช่วยทำให้นะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันมันสร้างเซลล์ได้ใหม่แล้วก็ได้เร็วนะครับงั้นปกติแล้วไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยนะครับในร่างกายมนุษย์เนี่ยมันจะมีน้อยลงหลังจากอายุยี่สิบห้าเราจะสังเกตนะครับว่าพอเราเป็นเด็กมาขึ้นวัยรุ่นจนกระทั่งประมาณยี่สิบห้าเนี่ยผิวพรรณเปล่งปลั่งดูดีไปหมดเลยพอหลังยี่สิบห้าแล้วมันจะเริ่ม เริ่มโทรมแล้วกันนะเริ่มโทรมยิ่งใครนอนดึกนะครับพักผ่อนไม่เพียงพอทานอาหารไม่ค่อยครบแล้วก็ไม่ค่อยออกกำลังกายน้ำไม่ค่อยดื่มเนี่ยก็จะแก่เร็วมีริ้วรอยอันนี้ขออนุญาตใช้คำว่าแก่เร็วนะครับแล้วตัวนี้แหละครับมันเป็นสาเหตุทำให้นะครับเรา เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสูญเสียความเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของตัว Essence ตัวนี้เขาก็ใส่เข้ามาให้นะครับที่เพื่อที่จะทำให้นะครับเซลล์ของเราเนี่ยจากที่ไม่เคยสร้างเซลล์ใหม่เลยนะครับมากระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่จากที่ไม่เคยชุ่มชื้นเลยนะครับห่อเหี่ยวผิวนะผิวผิวเหี่ยวนะครับมีริ้วรอยนะครับตัวนี้ก็จะไปช่วยแม้กระทั่งในเรื่องของจุดด่างดำและที่สำคัญที่สุดครับตัวนี้ป้องกันการเกิดเมลานินหรือเม็ดสีผิวด้วยนะครับเมลานินก็คือตัวทำให้เม็ดสีผิวนะครับมันมันเกิดแล้วทำให้ผิวเราคล้ำนะครับโอเคนะครับและนี่คือการทดลองนะครับการทดลองที่เขาทดลองในปริมาณนะครับในปริมาณอันนี้คือตัว control นะครับและปริมาณที่ยี่สิบนะครับ พี จี ต่อมิลลิลิตรกับห้าร้อยผลที่เห็นชัดเจนก็คือมีนะปริมาณห้าร้อยจะเห็นผลชัดเจนมากนะครับรายละเอียดผมยังไม่เห็นนะครับว่าในนี้ใส่เท่าไหร่นะครับขออนุญาตที่ผ่านนะครับให้ดูเฉยๆนะครับตอนนี้โอเคมาดูนะครับว่าและอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับอ่ามันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับที่นะครับจะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบลดการระคายเคืองนะครับลดอาการบวมแดงต่างๆหรืออาการแพ้เพราะฉะนั้นในตัวของ Essence นะครับหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ดูแลผิวหน้าเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ใช้สารสังเคราะห์นะครับเขาไม่ได้ใช้สารสังเคราะห์ หลายๆตัวที่ผมมีโอกาสได้ใช้เลยศึกษาเนี่ยนะครับก็ก็เขาจะใช้ในเรื่องของสารสังเคราะห์เพราะฉะนั้นก็มีความเสี่ยงมากในการแพ้แต่ตัวนี้นะครับเน้นมากๆเลยคือเขาทำมาเพื่อใส่เข้ามาไม่ใช่ทำมาใส่เข้ามาเพื่อให้คนที่ผิวบอบบางเนี่ยสามารถที่จะใช้แล้วก็ แพ้น้อยที่สุดนะครับลดการระคายเคืองด้วยอันนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับที่ที่ผมลองวิเคราะห์ดูนะครับแล้วมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นสารที่ช่วยความชุ่มชื้นนะครับก็อยู่ในกลุ่มของโพลีแซคคาไรด์นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเป็นโซเดียมไฮยาลูรอเนตนะครับแปดชนิดตัวนี้นะครับเป็นเป็นสารที่นำเข้าจากเกาหลีนะครับจากเกาหลีเลยนะครับแล้วก็ผ่านเทคโนโลยีนะครับที่นะครับตรงนี้นะครับไม่ต้องไปสนใจมันละกันเนาะมันจะทำให้เราเกิดฟิล์มบางๆครับฟิล์มบางๆแล้วก็คงความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะครับประมาณนี้ละกันนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์แล้วมีส่วนผสมของตัวนี้นะครับซึ่งหลายๆยี่ห้อที่เป็นแบรนด์ดังๆเนี่ยเขาเขาจะใช้นะเขาใช้ส่วนผสมตัวนี้อยู่เพราะฉะนั้นผิวนะครับตั้งแต่ชั้นนอกชั้นในเลยนะครับก็จะได้รับการกระตุ้นให้มีการสร้างคอลลาเจนแล้วก็มีการคงความชุ่มชื้นของน้ำในผิวจะอุ้มน้ำได้ดีแล้วก็จะช่วยความยืดหยุ่นที่ผิวแล้วก็ตัวนี้นะครับจะช่วยทั้งหมดเลยคือซ่อมแซมผิวที่หย่อนคล้อยด้วยทำให้ตึงขึ้นนะครับเนียนเรียบขึ้นชะลอการเกิดริ้วรอยขึ้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับจะต้านอนุมูลอิสระนะครับไม่ว่าจะเป็นจากแสงแดดต่างๆจากอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้โอเคมากๆเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับและนี่ก็คือผลการทดลองนะครับเดี๋ยววันหลังเราค่อยมามาวิเคราะห์เพิ่มเติมมากขึ้นละกันนะครับว่ามันได้ผลจริงๆจากการที่เขาทดลองแล้วก็นี่คือตัวอย่างนะครับก่อนใช้กับหลังใช้นะครับก่อนใช้ สิบสี่ วันนะครับปริมาณ สิบสี่ วันจากการใช้นะครับแล้วก็หลังใช้เนี่ยนะครับ การทดลองกับคน สิบ คนนะครับเห็นผล แปดในสิบ นะครับแปดในสิบนะฮะรอบดวงตาโทษทีนะฮะริ้วรอยตรงนี้นะครับเนี่ยหางตาเนาะหางตานะครับ ลองสังเกตดูนะครับ